สวัสดีครับ ผมจ๊อบพงศกรนะฮะ และนี่คือรายการ The Wanderluster ฮะ รายการที่จะพาทุกคนไปกินไปเที่ยวไปทำกิจกรรมเจ๋งๆ แบบที่คน cool ๆก็ทำกันนะฮะ อี พี นี้เนี่ยก่อนอื่นต้องอัปเดตเทรนด์กันสักนิดหนึ่งนะฮะ เทรนด์ที่เรียกได้ว่าเป็นกระแสแบบมากๆเลยในช่วงนี้ก็คือไอ้นี่ฮะ เซิร์ฟสเก็ตนั่นเอง คือไม่ว่าจะใครก็ตามนะฮะ เลื่อนดูใน feed ไอ จี Facebook เนี่ยต้องมีสักคนหนึ่งเนี่ยใน feed เนี่ยเล่นเซิร์ฟสเก็ตหรือว่าเล่นสเก็ตอะไรก็ตามนะฮะ ซึ่งวันนี้ครับเราอยู่กันที่ community ใจกลางลาดพร้าวครับ เรียกว่า Never Normal นั่นเอง ซึ่งใน Never Normal เนี่ยเขามีลานเซิร์ฟสเก็ตครับ เพิ่งเปิดใหม่ ชื่อว่า Never Wave มาก็ง่ายแสนง่ายเลยครับ อยู่ในซอยลาดพร้าว สิบแปด คุณเข้ามาจากปากซอยประมาณ เจ็ดร้อยห้าสิบ เมตร หรือถ้าใครขับรถมานะฮะ แนะนำว่าให้ไปจอดรถได้ที่ Car Care We Wash นะครับ แล้วก็เดินเข้ามาประมาณ สองร้อย เมตร ก็จะถึงที่นี่ละ มาง่ายมาก มาพูดถึงเซิร์ฟสเก็ตกันนิดนึงนะฮะ เซิร์ฟสเก็ตเนี่ยเป็นกีฬา extreme ครับที่เขาผสมผสานระหว่าง skateboard กับเซิร์ฟบอร์ด จุดเริ่มต้นเนี่ยมาจากกลุ่มคนที่เล่นเซิร์ฟบอร์ดในต่างประเทศนะฮะ วันวันหนึ่งที่เขาไม่สามารถเอาบอร์ดเนี่ยลงไปเล่นที่ทะเลได้ อาจจะเป็นวันที่มีพายุลมแรงนะมรสุมเข้าหรือว่าวันที่ทะเลเนี่ยเรียบไม่มีคลื่นก็เลยเล่นไม่ได้ เขาก็เลยเอา skateboard ครับมาดัดแปลงล้อ หรือว่าดัดแปลงไอ้ truck ข้างล่างเนี่ยให้มันเลี้ยวเหวี่ยงโยกได้หลายทิศทางมากกว่าปกติ เพื่อให้เล่นบนบกได้นะฮะแล้วก็ใกล้เคียงกับ feeling ที่เขาเล่นเซิร์ฟบอร์ดมากที่สุด ที่ไทยเองนะครับเซิร์ฟสเก็ตเนี่ยเข้ามานานหลายปีแล้ว แต่ว่าคนก็ยังไม่นิยมเล่นเท่าตอนนี้นะครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยกระแสในโซเชียลเนี่ยเริ่มมาแรงมากๆเลย การเล่นเซิร์ฟสเก็ตถือว่าเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมใหม่ๆนะครับที่เพิ่มสีสันให้กับไลฟ์สไตล์คนเมือง คือผมเนี่ยจะเรียกว่าอยู่ในวงการนี้ก็ก็เรียกได้นะคือปกติเนี่ยผมจะเล่น longboard นะ longboard มันจะไม่เหมือนเซิร์ฟสเก็ตนะฮะมันจะเป็นแบบแผ่นยาวๆ แล้วก็ไอ้พวกช่วงลงช่วงล่างอะไรมันจะไม่เหมือนกัน วิธีเล่นมันก็จะต่างกัน ถามว่าไอ้เซิร์ฟสเก็ตเนี่ยผมเคยเล่นไหมเคยเล่นแต่แบบขำๆอะเพราะอะไรกลัวไงฮะพอไปสนามใหญ่เกิดเราเล่นเล่นอยู่แล้วหัวทิ่มมันก็อายคนไงก็เลยต้องแบบหาแบบที่แบบ private private แบบนี้แหละฮะเพื่อเล่นล้มแล้วจะได้ไม่อายใคร เดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในดีกว่าครับว่าจะมีใครแบบแนะนำไหมวิธีการเล่นแบบเซิร์ฟสเก็ตเบื้องต้นหรือว่าแบบ advance อะไรอย่างนี้ตามผมมาฮะ ตอนนี้นะครับผมอยู่กับคนที่จะมาแนะนำผมในวันนี้นะฮะ อยู่กับคุณฟลุ๊กครับผมสวัสดีครับคุณฟลุ๊กคืออย่างแรกเลยนะฮะผมต้องถามก่อนเลยพี่ว่าจุดเริ่มต้นของอ่า
สวัสดีครับ
Never Wave มาจากอะไร
ช่วงโควิดก็เล่นสเก็ต ตอนนี้กระแสก็มาเราก็เล่นกันมาปุ๊บทีนี้ผมก็เลยรู้สึกว่า เอ๊ะทำไมปิดเร็วจัง
อืมอืมอืม
ใช่หลาย ๆ ที่ปิดเร็วพอสมควร ผมก็เลยอยากจะทำพื้นที่ให้แบบคนแบบเราอ่ะคนแบบผมนะ
อืม
ใช่หรือเพื่อนๆต่างๆนานาเนี่ยมามาเล่นกัน
อืมอืม
ใช่กลางคืนก็คือหลังสี่ทุ่มอย่างเงี้ยเพราะในกรุงเทพแทบจะไม่ไม่เหลือที่ที่เล่นแล้วถูกไหมฮะ
อ๋อ ใช่ใช่ใช่พี่ อืมมันก็เหมือนเป็นคอนเซปต์ของที่นี่ด้วยใช่ไหมพี่ก็คือคอนเซปต์นี้คือแบบอ่าหนึ่งคือใครที่อยากจะมาเล่นเซิร์ฟสเก็ต
ครับ ครับ
สองก็คือใครที่แบบว่าเฮ้ยไปไม่ทันไอ้พวกลานสเก็ตที่มัน อยู่ในกรุงเทพที่มันปิดแบบสามสี่ทุ่มก็ปิดแล้ว
ปิดเร็วอ่า ครับ
ก็สามารถมาเล่นที่นี่ได้
ใช่แต่จริงๆแล้วก็คือเราก็อยากให้คนมาใช้ไลฟ์สไตล์ที่นี่ตั้งแต่วันโอเคตอนกลางวันเปิดตั้งแต่สิบเอ็ดโมงถูกไหมฮะอาจจะมาอ่านหนังสือ
อ๋อ อืมอืมอืม อืม อืม
ทำงานนั่งไปช่วงเย็นเล่นสเก็ต
อืม อ่า
กลางคืนพบปะเพื่อนฝูงเป็น community
คือเอาเงี้ยอยู่ได้ทั้งวันอะว่างั้นเนี่ยมีอะไรให้ทำเยอะแยะหมดเลยใช่ไหมพี่ที่นี่เนาะผมว่านะคนที่ดูอยู่ตอนนี้เนี่ยหรือบางคนไม่ได้ดูนะผมเชื่อว่ามันมีอีกหลายๆคนที่สนใจในกีฬาเซิร์ฟสเก็ตแต่ทีเนี้ยสมมุติว่าเขามาที่นี่เนี่ยแล้วเขาเล่นไม่เป็นเลยเนี่ยที่นี่เหมือนแบบมีแบบพวกอาอาจารย์สอนหรือแบบมีใครที่จะแบบสามารถสอนเขาได้บ้างไหมฮะ
อยู่ได้ทั้งวัน <laughs> ใช่ครับ ครับ มีครับที่นี่มีครูฝึกคอยดูแลสนามไว้อยู่แล้วครับใช่ถ้าเกิดมาเลยมาเล่นแล้วไม่เป็นเลยก็แนะนำว่าเราจะมีครูเพื่อการสอนชั่วโมงละแปดร้อย
อืม อืมอืมอืม ชั่วโมงละแปดร้อย
บาทใช่ครับอันนี้ก็จะคือสอนกันแบบเต็มที่
อ่าอ่า
อ่าฮะต่อหนึ่งชั่วโมงหรือว่าถ้าเกิดมาแล้วอยากลองเล่นก่อนว่ายังไงก็คือแนะนำเบื้องต้นได้ไม่ให้ไม่ให้เกิดความอันตรายอะไรเงี้ยครับ
ครับ อืมอืม ครับผมอ่ะอีกอย่างหนึ่งครับพี่อยากจะให้ฝากหน่อย
ครับ
อ่า Never Wave เนี่ยเหมาะกับใครอยากให้พี่แบบขายของเชิญชวนหน่อย
นับจากลูกค้าที่มานะครับก็คือมาทุกเพศทุกวัยเลยนะมาตั้งแต่เด็กผู้ใหญ่
อืมอืมอืม แก่เลยก็มีอืม
ใช่ ผมก็เลยคิดว่าเราเป็นแบบ Open Space ระดับหนึ่งนะ
ครับผม
ใช่เราก็เลยแบบมีที่ให้ตั้งแต่ทุกเพศทุกวัย
อืมอืม
ซึ่งหมายความว่าผมกลับมาที่คอนเซปต์ของผมก็คือ private booking
ครับผม
ถูกไหมครับในช่วง private booking ก็คือผมจะเน้นเรื่อง private ก็คือส่วนตัว
อืม
สำหรับคนที่ booking มา
ครับผม
ในช่วงสี่โมงถึงสี่ทุ่ม
อ่า
อ่าฮะใช่ครับก็คือชั่วโมงละแปดร้อยก็คือเราเล่นได้ไม่เกินแปดคนต่อชั่วโมงใช่ครับทีนี้ก็จะมีทั้งพ่อทั้งแม่ที่อยากเล่นพาลูกมาโอเคถ้าเกิดบางคนเล่นไม่ได้นั่งรอในคาเฟ่
อ่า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  ครับผม อืม ครับผม
อะไรอย่างนี้ครับผมนั่งทานข้าวคาเฟ่นั่งเล่นกันได้อะไรอย่างนี้ไม่มีปัญหา
อืมพูดถึงคาเฟ่ตอนนี้เราก็คือนั่งอยู่ที่วาวาคาเฟ่มีอะไรบ้างครับวาวาคาเฟ่เป็นยังไงเล่าให้ฟังหน่อย
ใช่ครับ จริงๆก็สิบเอ็ดโมงถึงช่วงสองทุ่มครับเราก็จะเป็นอาหารแล้วก็มีเค้กมีอะไรขนมอาหารส่วนช่วงดึกเราก็จะเริ่มเป็น part แบบว่าเล่นกีฬานิดนึงอาจจะมีสเต็กมีอะไร
อืม
ที่ไม่มีสปาเกตตี้ละอ่าที่มันแบบวายนิดนึง
ครับผม อืม
hang out นิดนึงอะไรอย่างเงี้ยฮะ
อืมอืมอืมจริงๆ เท่าที่ฟังแล้วเนี่ยที่นี่เนี่ยเป็นทั้งอ่าเป็น co co-working space
Working Space ใช่ครับ
แล้วก็เป็นทั้งเหมือนแบบเป็นคาเฟ่ด้วย เย็นๆค่ำๆหน่อยก็อ่ะเป็นบาร์ด้วย
ครับ
แล้วก็มีข้างนอกเล่นสเก็ตได้ด้วย
ครับใช่ฮะ
ผมบอกเลยนะฮะว่ามาที่นี่ครับ ครบครับผม คุณมาได้ตั้งแต่บ่ายเลย
ครบ
ยันยาวเที่ยงคืนเลยใช่ไหม
ใช่ฮะ
<laughs> เอานี่ขอบคุณพี่พุกมากเลยนะฮะ
<laughs> โอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับผม
บอกเลยนะครับว่าตอนนี้เนี่ย พร้อมยิ่งกว่าพร้อมอีกฮะไปหาครูฝึกกันดีกว่าครับทุกคนฮะ สวัสดีอาจารย์บูนะครั
สวัสดีครับ
บ นี่คือครูฝึกของผมนะฮะคืออย่างแรกเนี่ยผมผมเรียกพี่บูแล้วกัน
ได้ครับ
พี่บูฮะพูดถึงไอ้เซิร์ฟสเก็ตเนี่ยถ้าคนที่ไม่รู้จักเลยเนี่ยพอเห็นไอ้สิ่งนี้เนี่ยคงเข้าใจว่าเฮ้ยไอ้นี่มันคือ skateboard นะไม่รู้เรียกอะไรแต่คือคือ
ครับผม
skateboard
ได้
มันต่างกับไอ้พวกสเก็ตทั่วไปยังไงครับพี่อันนี้
คือจริงๆแล้วครับ skateboard กับเซิร์ฟสเก็ตอะไม่ค่อยต่างกันมากครับ ต่างกันที่
อืม
truck
อืม
ที่ เป็นอุปกรณ์ที่มันจะทำให้ มันสามารถเลี้ยวได้มากขึ้น เลี้ยวได้มากขึ้นกว่า
ครับผม
skateboard จริงๆ
อืม
นะครับ มันทำให้มี feel ได้เหมือนเซิร์ฟจริงๆมาก
อื
มากกว่าครับ
มอะไรอย่างนั้นสำหรับคนที่เป็นมือใหม่หรือว่าอยากเล่นเนี่ยพี่มันมีวิธีในการเลือกเซิร์ฟสเก็ตไหมฮะหรือว่าเฮ้ยอันไหนก็เล่นได้มันขึ้นอยู่กับอะไรบ้างในการแบบที่เราจะเริ่มเนี่ย
จริงๆเล่นเซิร์ฟสเก็ตอะครับมันเราจะเลือกบอร์ดไหนก็ได้ครับแต่ว่าหลักๆแล้วคือเอ่อควรจะมีอุปกรณ์ป้องกันมีความปลอดภัยในการเล่นมากขึ้น
อืม ครับผม ไม่มีเลย
<laughs> ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวจะมีคนสอนอยู่แล้วถ้า
<laughs> อืมอืมอืม
คอย save กันอยู่แล้วไม่เป็นไร
โอ้ โอเคฮะยังไงงี้ฝากตัวเลยแล้วกันนะฮะมีท่าไหนแบบแนะนำไหมฮะอารมณ์แบบว่าเฮ้ยมือใหม่ก็ทำท่านี้ได้แล้วแบบทำแล้วมันเท่
ครับผม ได้ครับ อ่าได้ครับเดี๋ยวแนะนำให้เลยนะครับ <laughs> จะมีท่าเก็บบอร์ดท่าอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวผมแนะนำให้ครับโอเคครับได้ครับ
<laughs> โอเค ครับพี่มาลุยกันดีกว่าครับทุกคน
ได้ครับ
สำหรับท่าที่เรา recommend นะฮะสำหรับ อี พี นี้สำหรับเซิร์ฟสเก็ตมือใหม่ คือท่านี้ครับผม หลังจากที่เล่นเซิร์ฟสเก็ตนะครับมาหนึ่งชั่วโมง จริงๆเหนื่อยตั้งแต่ห้านาทีแรกแล้วนะฮะ <laughs> แต่สนุกดีครับตอนนี้เล่นเสร็จเรียบร้อยแล้วแล้วก็หิวหิวเดี๋ยวไปหาอะไรกินข้างในดีกว่าทุกคนตามมาครับผม วาวาคาเฟ่แอนด์บาร์นะครับตั้งอยู่ชั้นหนึ่งของตึก Never Normal ติดกับลานสเก็ตเลยนะครับซึ่งที่นี่เป็น all day cafe พื้นที่กว้างขวางครับแล้วก็บรรยากาศเนี่ยเป็นสไตล์แบบ cozy ตกแต่งเฟอร์นิเจอร์มีสไตล์มากๆเลยนะฮะซึ่งทุกมุมของร้านนะครับถ้าเกิดว่ามีแสงแดดผ่านเข้ามาเนี่ยบอกเลยว่าจะได้มุมดีๆที่เหมาะมากๆเลยที่จะ snap รูปถ่ายลง ไอ จี เมนูแนะนำของร้านนี้นะครับบอกเลยว่ามีเยอะมากสมมติว่าคุณมาตอนบ่ายๆนะครับก็แนะนำให้สั่งอันนี้เลยสปาเกตตี้พริกแห้งเบคอนนะฮะหรือว่าถ้ามาเย็นๆหน่อยเขาก็จะมีพวกสเต็กขายนะฮะสเต็กหมูสเต็กเนื้อบวกกับมันบดงี้อร่อยครับผมเครื่องดื่มก็มีให้เลือกเยอะแยะนะฮะแต่ที่ผมสั่งมาในวันนี้เนี่ยก็คือยูสุ coffee นะครับแล้วก็มีขนมหวานด้วยกินของคาวเสร็จก็ต่อด้วยขนมหวานครับที่สั่งมาก็คือเป็นชีสเค้กหน้าไหม้นะฮะกับแครอทเค้ก น่ากินไหมล่ะฮะ ก่อนจะกลับกันนะฮะเหมือนเดิมครับ The Wanderluster จะพาคุณไปหามุมเด็ดๆเพื่อ snap ถ่ายรูปเดี๋ยวมาดูกันว่าที่นี่มีมุมเด็ดๆเก๋ๆมุมไหนบ้าง โดยรวมแล้วนะครับที่นี่เนี่ยผมว่าเหมาะมากๆเลยนะแล้วก็อยากจะแนะนำให้ใครที่อยากจะเริ่มฝึกเซิร์ฟสเก็ตนะครับหรือว่ามือใหม่อยากจะหาที่แบบว่า private private ไม่อยากไปที่ที่คนเยอะๆเพราะกลัวล้มแล้วอาจจะเขินอาจจะอายนะฮะที่นี่ private มากบรรยากาศก็ดีนะครับเจ้าของเป็นกันเองรวมถึงพนักงานครูฝึกนะครับ เป็นกันเองมากฮะคือรู้สึกว่าแบบเฮ้ยเรามือใหม่แต่เราแบบ เราเรามั่นใจที่จะเล่นน่ะมันไม่กดดันนะฮะฉะนั้นแนะนำเลยใครที่มาแล้วแบบไม่อยากจะเล่นนะครับหรือว่ามารอเพื่อนเล่นคุณก็สามารถเข้าไปนั่งที่วาวาคาเฟ่ก็ได้อาหารอร่อยเพลงดีนะฮะบรรยากาศดีมีมุมสงบสงบให้นั่งนะฮะหรือว่าคุณอยากจะเปลี่ยนที่ทำงานอยากจะหาที่ทำงานแบบว่าสงบสงบเงียบๆที่นี่ก็อยากจะแนะนำนะฮะทำทำงานอยู่มองออกมาอุ๊ยเห็นวิวคนเล่นสเก็ตก็เป็น feel ที่เออแปลกแต่ดี ใครที่มีเพื่อนนะฮะที่เล่นกันเป็นแก๊งที่นี่ก็เป็นอีกที่หนึ่งที่ผมอยากจะแนะนำให้มานะฮะ Never Wave นะฮะจะเปิดทุกวันเปิดถึงเที่ยงคืนนะฉะนั้นมาเลยครับอยากจะให้มากันนะฮะและสุดท้ายนี้นะครับอย่าลืมนะครับใครดูแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เราด้วย The Wanderluster นะฮะคุณจะได้ไม่พลาดอะไรดีๆสัก อี พี เลยส่วน อี พี หน้าอยากให้เราไปไหนนะครับคอมเมนต์พูดคุยกันได้ด้านล่างนี้สำหรับวันนี้ผมจ๊อบพงศกรลาไปก่อนสวัสดีครับ